เจอแล้ว เจอลูกชายหลาแล้ว ผมน่ะบ่ปานใดดอก คนที่บ่สบายใจก็คือแม่บ้าน แล้วก็แม่บ้านบ่สบายใจก็เลยถ่ายทอด เอาล่ะความบ่สบายใจดอก กินข้าวก็บ่ได้ โอ้ย เมื่อยใจแล้วมะ พอดีเลยล่ะ กับบ่ายสองแหละ เที่ยงก็ได้ โอ้ยมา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  มามา มา ไป ทอดมันห่อนใน
กินเบิดบ่น้อผู้เดียวนี่ <laughs> คือสิดีใจหลายเนาะ
ดีใจหลาย
ทอดมัน <laughs> ล้อมจานนะ
ยุบ
<laughs> เยี่ยม